แค่ที่ทักษิณมาพูดเมื่อวานเนี่ยที่ไปกินข้าวที่โรงแรม อิสตินเนี่ยนะฮะอิสตินเนี่ยเป็นโรงแรมของเสี่ยคีรีนะแสดงว่าเมื่อวานเนี่ยเขาคงได้คือผมไม่เชื่อว่าคีรีให้กินฟรี ผมไม่เชื่อเขาให้กินฟรีแต่เขาคงมีส่วนลดอะไรประมาณเนี้ยนะแต่อย่าลืมว่าในการที่เวลานักการเมืองมันเลือกไปกินโรงแรมไหนเนี่ย มันเป็นการแบบ ให้เห็น นิดๆว่าเจ้าของโรงแรมกับพรรคนั้นนั่นน่ะต้องมี connection บางอย่างกันน่ะคือบางโรงแรมเนี่ยเขาบอกเลยว่าที่ผมเคยคุยนะเขาบอกว่าไม่คือถ้าเป็นเรื่องการเมืองมากๆแล้วจะมาเอาลากโรงแรมกูเป็นเรื่องเกี่ยวกันบอกเฮ้ยจะไปสนใจเลยพี่ก็เขาเข้ามาแค่มากินเขาบอกไม่มันไม่ใช่แค่กินมันหมายถึงว่ามันจะเป็นเรื่องโยงเรื่อง ตัวโรงแรมหมายว่า เจ้าของธุรกิจโรงแรมอะเกี่ยวข้องกับพรรคนั้นอย่างมากหรือน้อยอะไรประมาณเนี้ยบอกโอ๊ยพี่คิดมากว่ะเขาเอาเงินมาให้เขาบอกมันก็ไม่ได้ให้กูเต็มนะเวลามันมาพวกนี้มันก็มาขอกูลดราคาเยอะนะ แต่นี่ผมไม่ได้คุยกับคีรีนะแต่ก็ทุกคนก็ยังงงอะว่าก็จริงๆแพทองธารเนี่ยเขามีโรงแรมของเขาเองอยู่ใช่ไหม โรสวูดน่ะนึกออกไหม
อืม
เออแล้วทำไมครั้งนี้เขาก็เป็นเหมือนกับเจ้าภาพนะ เออทำไมเขาไม่ไปเลี้ยงโรงแรมเขาเองอะทำไมมาเลี้ยงโรงแรมนี้เพราะอะไรเออน่าสนใจเหมือนกันใช่ไหมทำไมไม่เป็น อะไรวะดุสิตธานีทำไมไม่เป็น อะไรดีอะไม่เป็น เอราวัณอะไรประมาณนี้นะทีนี้ สุริยะเขาบอกไม่ทักษิณไม่ได้มาชี้นำอะไรไม่ได้มาครอบงำอะไรหรอกก็แค่มาแชร์ประสบการณ์นะครับแชร์ประสบการณ์เท่านั้นเอง ก็เชื่อก็ได้วะเชื่อก็เชื่อนะแต่เมื่อวานเนี่ยทักษิณเขาพูดหวานอยู่หลายคำเลยนะ คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่ให้นักข่าวเข้าตลอดนะผมถามนักข่าวแนวหน้าเขาบอกเขาไม่ได้เข้าตลอดนะเขาให้เข้าเป็นช่วงๆแล้วก็ แล้วก็อะไรอะ ผมลืมถามว่ะ ว่าตอนที่ทักษิณพูดเนี่ยนักข่าวเข้าได้เปล่าวะลืมไปเลยว่ะ เอ๊ะตอนทักษิณ
น่าจะได้มั้งมีรูปออกมานี่
ไม่บางทีในพรรคเขาอะบางทีในพรรคเขางี้นะ
ถ่ายเนี่ย
เขาถ่ายเองแล้วเขาให้นักข่าว อย่างเอาง่ายๆอย่างตอนที่แพทองธารเนี่ยเวลามาประชุมที่ตึกชิน3ที่ตรงวิภาวดีอะนึกออกไหม
เออไอทีวีเก่า
แล้วแต่แล้วพอนักข่าวจะทำได้แต่อย่างเดียวคือถ่ายรูปตอนที่แพทองธารอุ้มลูกแบกลูกลงมาจากรถแล้วก็เดิน เข้ามาอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วพอเดินเข้าไปในห้องที่ประชุมอะนักข่าวมันเข้าไม่ได้นะ
อืม
แล้วเขาจะมีทีม PR ของเขาอะ
อืม
ส่งรูปให้นักข่าว ส่งรูปให้รวมทั้งมีภาพเคลื่อนไหวหมดแต่ไม่มีเสียง
อ้าว
ไม่มีเสียงไม่มีเสียงนี่ผมการันตีเพราะว่าผมเคยถามนักข่าวผมไงผมเคยถามนักข่าวแนวหน้าว่าเฮ้ยทำไมไม่มีเสียงมาเขาบอกว่า ไม่มีเสียงที่พี่เขาไม่ให้หนูเข้าผมอ้าวแล้วเอ็งได้ภาพมาได้ไงเขาบอกเขาใส่ให้เขาถ่ายให้เขาถ่ายให้เขาถ่ายให้
ทำไม
คือเขาถ่ายให้ให้เห็นว่าอะไรเงี้ยแพทองธารไปยืนที่โพเดียมแต่ไม่มีเสียงผมแล้วเขาจะส่งมาทำเตี่ยอะไรของมึง เป็นหนังใบ้เหรอหรือไงแล้วให้มาพากย์เอง ไม่พากย์เองเหรอหรืออะไรคือเด็กมันก็บอกก็เขาไม่ให้เข้าเขาให้มาเท่าเนี้ยพี่ตอนแรกเราก็นึกว่าเอ๊ะมึงถ่ายรูปมาแล้วทำไมมึงไม่มีความไม่มีเสียงเลยมันก็บอก No no พรรคเขาถ่ายให้พรรคเขาถ่ายให้นะครับ ก็ทีนี้ก็อย่างกรณีแล้วทักษิณก็พูดอยู่คำหนึ่งนะเขายกตัวอย่างสมัยตอนที่เขายังหิ้วกระเป๋า เดินตามปรีดาพัฒนถาบุตรน่ะนะครับบอกโอ๊ยตอนนั้นน่ะก็เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยยังอยู่ได้เลย อืม อุตส่าห์กล้ายกตัวอย่าง51ปีที่แล้วอืมเอออุตส่าห์กล้ายกตัวอย่าง51ปีที่แล้วซึ่งแล้วถามว่าไอ้ตอนที่รัฐบาลเสียงข้างน้อยในยุคนั้นน่ะ ถ้าผม จำไม่ผิดนะครับเป็นยุค หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชอะ
18 เสียง
ก็ เออก็อยู่ได้ไม่นานอะนะก็อยู่ได้แต่ขอโทษ
แป๊บเดียวไม่ถึงปี
เออแต่ผมถามว่าขอโทษคุณมีแบบความพลิ้วไหว
อืม
ความแบบ เก่งฉกาจเท่ากับหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเหรอวะ คุณจะไปยกได้ไงวะ
อืม
เออเขาก็บอกเฮ้ยไม่เราจะต้องอยู่ได้เสียงน้อยเสียงเน้อยเราก็อยู่ได้เพราะเคยอยู่มาแล้วรัฐบาลเมื่อ51ปีที่แล้วก็ยังอยู่ผมก็นึกในใจว่า51ปีที่แล้วตอนนั้นทักษิณอายุเท่าไรตอนนี้75ย้อนหลังไป51ปีที่แล้ว
20 กว่า
ตอนนั้นเพิ่ง 20เออ20นิดๆ20นิดๆนะครับ เฮ้ย แต่งงนะเนี่ยแป๊บหนึ่งนะถ้า75ลบ51ก็24ปีเหรอ24ปีตอนนั้นทักษิณคงจบเรียนนายร้อยแล้วอะ เออแล้วเขามาถือกระเป๋าเขามาถือกระเป๋าตามปรีดาพัฒนถาบุตรช่วงไหนวะ
อยู่เมืองนอกมั้ง ช่วงจบใหม่ๆก่อนจะไปเรียนต่อปริญญาเอก
เออ อ๋อเออๆเป็นไปได้งั้นแสดงว่าตอนที่จบมานี่ก็แทนที่จะได้ทำหน้าที่ตำรวจกูก็ถือกระเป๋าตามนักการเมืองตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอวะแล้วเอาเวลาที่ไหนไปทำงานตำรวจวะ
ใช่ใช่ ก็นั่นคืองานตำรวจไง <laughs> งานราชการไง
อ๋อเหรอ อ๋อถือกระเป๋าตามนี่เรียกว่างานตำรวจเหรอนะอืม
เออ ใช่ใช่เขาขอตัวมาไง
งั้นแสดงว่าอีพวกตำรวจที่อยู่ตามโรงพักเนี่ยมึงก็
ไปถามหนุ่ยดูซิ
ไม่ได้เรื่องสิ